ทริปนี้เราหนีเมืองไปหาความสงบกันที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรกัน ที่นี่มีอ่าวเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าอ่าวคราม ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของหมู่บ้านชาวประมงที่ใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายตามวิถีชาวเล และเปิดเป็นโฮมสเตย์ให้นักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนทำกิจกรรมสัมผัสวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านกัน ทริปนี้เราพักกันที่อ่าวครามโฮมสเตย์แล้วมาที่นี่เราจะได้ทำอะไรกันบ้าง นี่เลยค่ะไฮไลท์ของชุมชนประมงแห่งนี้ไปชมการบามหมึก ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่ แล้วก็มีแค่แห่งเดียวในประเทศไทยนะ จะคล้ายๆกับการยกยอโรงบามนี้จะมีอวนตาข่ายแช่ลงไปในน้ำแล้วก็ผูกขึงไว้กับเสาทั้งสี่เสา แล้วใช้วิธีการแขวนไฟไว้ตรงกลางทะเลเพื่อล่อให้ลูกปลาเข้ามาเล่นแสงบริเวณนี้ พอมีลูกปลาเข้ามาหาแสงไฟหมึกมันก็จะเข้ามากินปลาตรงบริเวณนี้ด้วย จากนั้นช่วงค่ำๆเนี่ยก็จะไปยกบามหมึกขึ้นมา พี่พิมพ์บอกว่าวันนี้ถือว่าได้หมึกมาค่อนข้างเยอะอยู่นะ เดี๋ยวนี้หมึกหายากขึ้นกว่าแต่ก่อน เมื่อก่อนได้ทีเต็มกะละมังเลย หมึกที่ได้มาเนี่ยเราสามารถให้ที่พักทำเป็นซาซิมิหรือจะต้มจะย่างก็ได้เลยนะ อีกไฮไลท์หนึ่งคือการนั่งเรือไปชมแพลงก์ตอนเรืองแสง พี่พิมพ์บอกว่ายิ่งเป็นคืนเดือนมืดเนี่ยจะยิ่งเห็นแพลงก์ตอนเรืองแสงได้ชัดเจนยิ่งขึ้น นี่ขนาดคืนนี้ไม่ใช่คืนเดือนมืดสนิทนะ ก็ยังมองเห็นแสงสีฟ้าไปตามเกลียวคลื่นชัดเจนเลย บอกเลยว่าต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองสวยมากจริงๆค่ะ และมาพักที่อ่าวแห่งนี้มีกิจกรรมพายเรือคายักบริเวณอ่าวหน้าที่พักฟรี จะพายไปชมบรรยากาศได้ไกลแค่ไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับแรงและความกล้าของแต่ละคนเลย มื้อค่ำก็ทานอาหารซีฟู้ดสดๆ ที่เด็ดสำหรับเราคือหมึกผัดหวานเลยค่ะ หนุบๆมันๆเค็มๆหวานๆร่อยจังหู้ และตื่นเช้ามาทางที่พักมีกิจกรรมพานั่งเรือไปชมพระอาทิตย์ขึ้น และชมบรรยากาศรอบๆอ่าวในตอนเช้า บอกเลยว่าบรรยากาศการนั่งเรือตอนเช้าแบบนี้ดีมากๆ ทั้งหมดเนี้ยเราจ่ายกันแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อคน ส่วนเด็ก สี่ร้อย บาท รวมกิจกรรมทุกอย่างที่บอกไปเลยนะ นอกจากเนี้ยเขายังมีกิจกรรมล่องแพเปียกและพาไปดำน้ำที่เกาะกุลาด้วยนะ แต่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ